สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะ บ่ายค่ำๆนิดนึงนะคะ ขณะนี้ก็ 5 โมงเย็นแล้วก่อนที่นางฟ้าจะไปทำธุระนะคะ มี topic ฟินฟินละมุนต่อใจ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ในชื่อ topic อาจจะแบบว่า เศร้านิดนึง แต่ว่าเรามาดูพลังงานไพ่ว่าจะเศร้าหรือเปล่านะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ ความลับที่เขามีอยู่ในหัวใจเนี่ย เขาอยากบอกอะไรคุณคะ เรามาดูซิ ใครบางคนปิดบังซ่อนเร้นเก็บความลับใดไว้ และหากแม้ว่าความลับมันจะต้องถูกเปิดเผยนะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณผู้ฟังคะ สับไพ่สักครู่นะคะ คุณผู้ฟังเป็นเช่นไรกันบ้าง ทำงานมีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพด้วย มาค่ะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ความลับที่อยู่ในใจเขา เขาอยากบอกอะไรคุณคะ โอ้ พลังงานของ เธอไม่ต้องกลัวนะ เธอไม่ต้องห่วงนะ เธอไม่ต้องคิดมากหรือว่ากังวลใดๆเลยนะ ฉันมั่นคงซื่อสัตย์แล้วก็รักเธอเสมอนะ เธอเนี่ยเป็นความสุขในทุกๆวันของฉัน ไม่ว่าเราจะห่างไกลกัน ไม่ว่าเราจะอยู่แสนไกลกันคนละจังหวัดคนละทวีปคนละฟากฟ้า แต่ว่าใจฉันยังยึดมั่นถือมั่นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มีต่อเธอ ความแบบว่าเข้มข้นในความรัก ความสุขที่เธอมอบให้ฉันนั้น มันอิ่มมันล้นใจฟูนะคะ คุณเนี่ยเป็นความมั่นคงในหัวใจเขาเลยนะ สี่ไม้ คุณเปรียบเสมือนบ้าน ไม่ว่าจะเดินทางไปทำงานไปเที่ยวไปไหนต่อไหน take action ใดๆกับผู้คนรอบข้าง แต่สุดท้ายเมื่อได้กลับมาคุยกับคุณ ได้อยู่กับคุณ หรือว่าได้บอกเล่า 90 เรื่องราวทุกสิ่งเกี่ยวกับชีวิตเขาให้คุณได้ฟังเนี่ย คุณคือความสบายใจมากๆของเขานะคะ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 4 Four of Wands อาจจะเกิดราศีเมษได้ อยากบอกคุณเช่นนี้ค่ะ ความลับที่อยู่ในหัวใจเขาก็คือ เธอคือทุกสิ่งเลยที่ฉันเฝ้าหวัง และก็หวังว่าเราจะได้อยู่เคียงข้างกัน หวังว่าเราจะได้แบบเป็นองครักษ์พิทักษ์เธอทุ่มเททุกสิ่งอย่างให้เธอ แต่ไม่รู้ว่าเธอเคยรับรู้หรือเปล่า นี่แหละคือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณ เขารักคุณ เขามั่นคงกับคุณ แล้วก็ไม่คิดแปรผันเปลี่ยนใจไปไหนเลยนะคะ สี่ไม้ คุณเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจ คุณเปรียบเสมือนบ้านอบอุ่นพักพิง คุณเปรียบเสมือน เตียงนอนนุ่มๆที่แบบว่าได้หนุนตักคุณได้อ้อนคุณเนี่ยแล้วเขารู้สึกโอ้ใจฟูเสมอเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนอ่อนหวานละมุนอ่อนนุ่มแล้วก็ขี้อ้อนด้วยนะคะ ไปต่อค่ะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ความลับที่อยู่ในหัวใจเขาเขาอยากบอกอะไรคุณ Two of Pentacles ตอนนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ใช่ มันอาจจะแบบว่าดีอ่ะ เขารักคุณ เขาแบบนู่นนี่นั่น แต่ว่าสภาวะด้วยหน้าที่การงานการเงินของเขาตอนนี้มันอาจจะแบบว่าขาดสภาพคล่อง เขาอาจจะหมุนเงินเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลย บางครั้งเวลาที่เขาบ้างานหรือว่าทุ่มเทกับบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะมองว่า โอ้ เขาอะไม่สนใจเรื่องงานเลยโฟกัสไม่สนใจเรื่องความรักเลย โฟกัสแต่เรื่องงานบ้าพลังอะไรแบบนั้นนะ เขาอยากบอกว่าที่รักก็เธอน่ะเป็นคนมีค่า เธอเป็นคนมีค่าใช้จ่าย ไหนจะกิน ไหนจะนอน ไหนจะเที่ยว ไหนจะแบบจ่ายนู่นนี่นั่น เขารู้ว่าเขาต้องเตรียมเงิน เตรียมเสบียงคลังไว้ offer คุณเวลาที่คุณเดือดร้อนนะคะ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้สิ่งที่เขาอยากบอกคุณคือ ที่เขาบ้างานบ้าพลังทุกวันนี้ก็เพราะว่าอยากให้คุณมีกินมีใช้แล้วก็ไม่อยากให้คุณไปหยิบยืมใครนะคะ เขารู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนมีค่า มีค่าใช้จ่ายต้องใช้ตังค์นะคะ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 24 เลข 2 เลข 4 กุมภาพันธ์ เมษายน หรืออาจจะเกิดที่ 24 ได้อยากบอกคุณเช่นนี้ เธอไม่ต้องกังวลที่เราแบบว่าหายไปบางทีเราเงียบบ้าง เราอาจจะแบบเหนื่อยล้าจากการทำงานแล้วก็หลับ อาจจะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาพูดบอกรักเธอแบบอ้อนเธอใดๆก็แล้วแต่ แต่ว่าเจอกันเมื่อไหร่นะจัดเต็มนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณ เพราะว่าตอนนี้เขามีเรื่องเงินเรื่องงานภาวะ แล้วก็ภาระที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ ไปต่อค่ะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ความลับที่อยู่ในหัวใจเขาเนี่ย เขาอยากบอกอะไรคุณคะ ออกไป2ราศีแล้วนะ เมษกับกุม โอ้ King of Cup เขาอยากบอกว่าถึงเราจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่ว่าฉันน่ะส่องมองเธอเสมอนะ ฉันเนี่ยเป็นระดับราชาถือถ้วยคล้ายๆว่าเขาอาจจะแบบ take action ไม่ได้เยอะ เขาอาจจะอายเด็ก คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนอายุ 40 50 60 บวกก็เป็นไปได้ เป็นผู้ใหญ่จิตใจดี เขาหนวดของเขาเป็นสีขาว เขาอาจจะมีผมขาว อาจจะชอบใส่เสื้อแขนกุดอยู่บ้าน อาจจะชอบดื่มชา ดื่มกาแฟนะคะ หรือคุณอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ กาแฟแก้วโปรดเวลาที่คุยกับคุณน่ะ คุณอาจจะถามว่าวันนี้ดื่มกาแฟหรือยัง อะไรแบบนั้นแบบนี้นะ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ เขาอยากบอกว่าถ้าวาร์ปไปหาคุณได้นะ เสร็จจากงานนะ จะไปอยู่ใกล้ๆเธอให้เธอชงกาแฟให้ดื่มนะคะ คนคนนี้เป็นคนอบอุ่นใจดี อาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบทำบุญ แล้วก็ชอบอยู่คนเดียว เงียบๆ นอกจากอยู่กับคุณแล้วก็ไม่ค่อยอยากออกจากบ้านน่ะ บ้างาน บ้าเงิน บ้าพลังมาทั้งวันก็อยากจะอยู่จิบกาแฟฟังเสียงนกเสียงไม้ชิลๆเพลินๆฟังเพลงเพราะๆ <coughs> ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้นะ เขาอยากบอกว่าให้ตายเถอะ อยากให้น้องข้ามน้ำข้ามฟ้าขับรถบินมาหาพี่ถึงบ้านจังเลย พี่อยากดื่มกาแฟกับน้อง อยากฟังน้องพูด เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด พูดไม่ค่อยเก่ง แต่รักคุณหมดใจเลย คนคนนี้มีความอบอุ่นละมุน แล้วก็วางแผน แล้วก็มี mindset ที่ดีเกี่ยวกับการใช้ชีวิตมากๆนะคะ อาจจะเป็นผู้ชายที่รักสุขภาพ อาจจะชอบดื่มชาเขียว ชาอูหลง อะไรแบบนั้นน่ะ เป็นคนที่รักสุขภาพมาก ต่อให้เขาจะแบบลืมโกนหนวดโกนเคราแต่ภายใต้ความมีหนวดมีเคราเขาก็ยังดูหล่อแน่นนุ่มนวลแล้วก็ดูแบบว่าบึกบึนน่ากอดนะคะ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้อยากบอกว่าอยากให้น้องมาดื่มกาแฟบ้านพี่จังเลย อยากให้เราคุยกันมองหน้ากันพูดคุยเรื่องอนาคตด้วยกันนะคะ เขา อบอุ่นอ่อนโยนเปรียบเสมือน พ่อคนที่สองของคุณเลยก็เป็นไปได้ความอบอุ่นละมุนอ่อนโยนของเขาเนี่ยก็ทำให้คุณอยากจะแต่งตัวสวยๆไปหาเขาแล้วล่ะใช่ไหมล่ะแต่ถ้าหากว่ามันไกลกันโอ้อยู่คนละประเทศคนละจังหวัดเลยบางทีมันก็ต้องใช้เวลานะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ อยากบอกว่าคิดถึงจังเลยอยากไปหาจังเลยอยากอ้อนจังเลยนะคะ ดูแล้วเหมือนไม่ค่อยใช่ความลับนะก็อย่างที่บอกอ่ะเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเนี่ยพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจอาจจะไม่ได้แบบที่รักมาหาหน่อยมาอยู่ใกล้ๆหน่อยอาจจะไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาปุ๊บก็แบบว่ากอดเลยรัดฟัดเหวี่ยงเป็นงูเลยทีเดียวเชียวเขาอาจจะเกิดปีงูปีหนูปีเสือปีลิงปีหมานะคะปีวัวปีหมู ปีกระต่ายได้นะคะคนคนนี้นะคะไปต่อค่ะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรดู CDM Page เธอคือความมั่นคงเธอเปรียบเสมือนบ้านฉันรักเธอฉันแคร์เธอฉันวางแผนอนาคตให้เธอขอปิดหน่อยนะ DM Page คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะพลังงานของเธอสวยเธอเลอค่าเธอดูดีเธอเหมาะแล้วเธอสมควรแล้วที่จะเป็นคู่บุญคู่บารมีประดับชีวีพี่ไปตลอดกาลนะคะเขาอยากบอกว่า เขา อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบ take action พูดอ้อน ขอนั้นขอนี้กับคุณแต่ทุกครั้งที่อยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยหัวใจเขาเต้นแรงคุณเนี่ยสั่นสะเทือนมากเลยนะในความรู้สึกเขาอะเธอสวยเซ็กซี่ดู The Empress ใบนี้นะโอ้โห อกเอวสะโพกแบบว่าสะบะฮื้ยสยิมกึ๋ยมากเลย เขาบอกว่า <coughs> ความลับที่อยู่ในหัวใจเขานะหนูรู้ไหมหนูอะเป็นแฟนพี่ที่เซ็กซี่ที่สุดเลยพี่ไม่คิดเลยว่าจะแบบว่ามีแฟนเซ็กซี่ขาวอึมขนาดนี้คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเซ็กซี่มีเซ็กเพียวหรือว่าแบบเสียงเพราะเสียงกระเสาเสียงแบบว่าโอ้เร้าใจทำให้เขารู้สึกว่า อยากฟังเธอพูดอยู่ฝ่ายเดียวพี่ไม่พูดได้ไหมเธอพูดอะไรก็พูดขออัดคลิปได้ไหมอัดคลิปเสียงพูดน้องไว้ฟังนะคะถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้บางครั้งเขาก็แอบคิดหื่นคิดทะลึ่งกับคุณนะคะต่อให้เขาดูมีมาดดูมีบารมีดูบ้าพลังบ้างานหาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอะแต่ว่าเวลาที่มีโมเมนต์ so sweet โรแมนติกกับคุณนะบอกเลยค่ะ มองคุณตาไม่กระพริบเลยอะดูตาของ ผู้ชายคนนี้สิคะ มองมาที่คุณน่ะเขาอยากบอกว่า ทุกครั้งที่ได้จิบกาแฟ <coughs> เปิดกล้องคุยกับคุณหรืออยู่กับคุณตัวเป็นๆน่ะ จะสังเกตไหมว่าพี่จะแบบว่าตาค้างเลยไม่ใช่ตาค้างเพราะว่าคาเฟอีนนะ ตาค้างเพราะความเซ็กซี่มีเสน่ห์ของน้องนะคะอู้นะคะ พูดแล้วก็แบบว่าคิดถึงจังเลยอยากไปหา ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ เธอเซ็กซี่แล้วใจ เธอโดนใจ เธอตรงสเปคอยาก รวบรัดนะคะ มัดมือมัดเท้าแบบว่าผูกมัดคุณไว้แน่น ๆ ให้คุณมาอยู่บ้านเขาหรือเขาย้ายมาอยู่ด้วยกันกับคุณเลยทีเดียวเชียว ถ้าบอกคุณได้คืออยากอยู่ด้วยกันแล้วอะไม่ไหวแล้วอะคิดถึงจังเลยอะเธอสวยจังเลยอะหึงอะห่วงด้วยกลัวว่าใครจะมาแบบว่า ประทับใจคุณแล้วก็แบบว่าแอบ แทงข้างหลังแอบจีบคุณนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้อย่าบอกว่าหึงมากห่วงมาก แล้วก็อยากให้ย้ายมาอยู่ด้วยกันละไม่ไหวละ ราศีเมษ <coughs> ราศีเมษแล้วก็มีมีนกรกฎพิจิกแล้วก็มีราศีกุมออกมานะคะ กุมตุลเมถุนนะคะ มีธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำนะคะ ไปต่อนะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้นะคะ ความลับที่อยู่ในใจเขาอยากบอกอะไรคุณดูซิโอ้ judgment ทุกๆ ครั้งที่แบบคิดถึงเธอทำไมมันถึงรับรู้ได้ถึงความเหน็บหนาวในห้วงลึกของหัวใจ คนคนนี้อาจจะเป็นคนขี้หนาวชอบห่มผ้า อาจจะมีผ้าห่มผืนโปรดสีแดง อาจจะเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ได้ เขาอยากบอกว่าหัวใจที่อ้างว้างเนี่ย เวลาที่ไม่มีคุณอยู่ใกล้ๆดูสิอยากอ้อนอีกแล้ว มันช่างเหน็บหนาวจังเลย อยากจะให้คุณเข้ามาอยู่ในผ้าห่ม อยากให้คุณมอบความอบอุ่นให้เขา Judgment เขาตกผนึกทางความคิดแล้วนะ อีกไม่นานนะ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้อยู่ใกล้ๆให้คุณย้ายมาอยู่กับคุณหรือให้คุณย้ายไปอยู่กับเขานะคะ แบบประมาณว่า ทุกวันนี้นะ เวลาที่แบบต่างคนต่างแยกย้าย เวลาไปส่งคุณที่บ้านหรือว่าต้องกลับบ้านเขานะ ไม่โอเคเลยอะมันเหมือนแบบเราห่างไกลกันมากเลยอะเวลามองขึ้นไปบนฟ้ารู้สึกว่าแบบเมื่อไหร่นะจะได้เจอกันสักที คนคนนี้นะคะ แผนในชีวิตของเขานะคะ อยากสร้างอนาคต อยากมั่นคง อยากร่ำรวย อยากมีคุณอยู่ในชีวิตตลอดไปนะคะ ความเป็น The Empress ของคุณนะคะทำให้เขาแบบไม่มองใครเลย คนอื่นไม่ได้สวยไม่ได้รู้สึกดีอะไรกับใครเลยอะในสายตาเขามีแค่คุณเท่านั้นนะที่แบบเลอค่าลักชู แล้วก็มีความแบบพรีเมียมดูแพงดูเซ็กซี่เร้าใจที่สุดที่สำคัญถ้าบอกคุณได้ตอนนี้อยากบอกว่า แหวนเพชรพี่ยังไม่มีเอาแหวนทองไปก่อนได้ไหมอะนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เก็บเงินเก่งทำงานเก่งแล้วก็ มี mindset ในการวางแผนอนาคตเก่งมากๆ เขาอาจจะแอบซุ่มซื้อแหวนเพชรหรือว่าแหวนทองวงเล็กๆไว้มั่นคุณ ครั้งต่อไปที่เจอกันก็อาจจะแบบไหนดูซิ เอานิ้วนางข้างซ้ายมาให้เราดูซิ Empress จ๋านะคะ พลังงานคือแบบว่าโอ้ คุณอาจจะโดนขอ take action เลยครั้งหน้าถ้าได้เจอกันแบบถึงขั้นมั่นหมายก็เป็นไปได้ เพราะว่าความเป็น The Empress สี่ไม้อะมันชัดเจนแล้วอะแล้วก็ Judgment ด้วย ตกผนึกแล้วว่าแบบจะเอาคนนี้คนนี้ไปคุยกับคนรอบข้าง <coughs> ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอาจจะสารภาพว่าเขาแอบคุยกับคุณพ่อคุณแม่คนรอบข้างญาติพี่น้องนะคะ หรือหากแม้ว่าเขาเคยหย่าร้างเลิกลาเขาอาจจะบอกทุกคนว่าเขาพร้อมที่จะเปิดตัวแฟนแล้วนะ รอรับความสวยความเลิศความแพงความลักชูของคุณที่จะเข้ามาเยือนบ้านนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่เขาเก็บไว้แล้วก็เป็นความลับเขาอาจจะแบบแอบเปิดตัวคุณกับคนในครอบครัวในครั้งหน้า แล้วก็อยากบอกทุกคนว่าคุณเนี่ยแหละเป็นคนที่เขาแบบว่าโอ้โดนใจตรงใจประทับใจที่สุดแล้วก็หาไม่ได้แล้วอะใครจะไปหา The Empress เข้ามาประดับบารมีประดับแบบ ความสุขได้เช่นคุณนะคะธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะคะ ไปต่อนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ความลับที่อยู่ในหัวใจเขาเขาอยากบอกอะไรคุณคะ มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน โอ้ Temperance ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ ดูสิ เขาก็ชอบดื่มกาแฟ คุณอาจจะเกิดราศีธนู เขาก็ชอบดื่มกาแฟ คุณก็ชอบดื่มกาแฟ คล้ายๆว่า ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้นะ เขาอยากบอกว่ารู้ไหม ว่าเราอะศีลเสมอกันนะ การที่เราอะได้เจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ Temperance ผู้หญิงผู้ชายราศีธนู ผู้หญิงผู้ชายเดือน 12 อยากบอกคุณว่า เขาศรัทธายึดมั่นถือมั่นในเซนส์และจิตวิญญาณของเขา เขาอะเคยคิดแล้วก็ถามตัวเองหลายครั้งว่าแบบไกลกันขนาดนี้ห่างไกลกันขนาดนี้นะ ทำไมเขาถึงรู้สึกหวั่นไหวแล้วก็รู้สึกมากกับคุณ เวลาที่เขาทำงาน เวลาที่เขาได้เงินได้จ็อบมา ทำไมเขาถึงแบบอยาก offer อยากชวนคุณออกไปดินเนอร์ ไปทานข้าว ไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันไม่ใช่เพราะว่าคุณเป็นแฟนที่สวย เซ็กเอ็กอึมนะคะ เป็นเพราะว่าจิตวิญญาณของเขากับคุณเนี่ยมันผูกพัน แล้วก็มันแบบว่าเหมือนแบบมันส่งผ่านถึงกันได้ตลอดเวลา เวลาที่คุณเดือดร้อน คุณหิว คุณมีปัญหาติดขัดเรื่องงานเรื่องเงิน เขาจะติดต่อโทรมาเสมอ คนคนนี้เหมือนแบบรู้ใจคุณทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ พลังงานพี่ไพ่บอกว่าคุณเจอคู่ twin flame คู่รักทางจิตวิญญาณ รวมถึงเขาเป็น soulmate ของคุณด้วย เป็นคู่แท้ด้วย เพราะว่า พลังความรู้สึกกฎแรงดึงดูดที่คุณกับเขามีต่อกันเนี่ยมันเข้มข้นมัน deep มากแบบ เวลาที่เขานั่งดื่มกาแฟอีกฟากหนึ่งของบ้านคุณหรือออฟฟิศคุณ คุณอาจจะกำลังจะชงกาแฟอยู่แล้วเขาก็ส่งรูปมาให้คุณดูว่าวันนี้นะแก้วที่2แล้วนะที่พี่ดื่มกาแฟเดี๋ยวอีกสักพักนึงจะไปทำงานแล้วนะสู้ๆนะครับ คุณผู้ฟังเปิดไลน์อ่านก็แบบอุ๊ยเรากำลังชงกาแฟอยู่พอดีเลยตลกจังเลยอะใจตรงกันเขาก็จะหัวเราะชอบใจฮ่าฮ่าฮ่าดูสิเราอะเหมือนคนคนเดียวกันเหมือนแฝดอีกด้านหนึ่งของจิตวิญญาณเลยนะคุณกับเขามีเรื่องให้คุยกันเสมอนะคะ เวลาเขาหิวคุณก็จะหิวบางทีพิมพ์มาคอมเมนต์มาทักกันมาพร้อมกันหิวจังเลยอ่ะกินอะไรดีเขาก็จะแบบอุ๊ยเราก็กำลังหิวเหมือนกันอยากกินกะเพราไก่ไข่ดาวเขาก็จะแบบว่าโอ้ my god นะคะนี่คือพลังงานของถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกว่าเธอคือ twin flame เธอคือจิตวิญญาณเธอคือแฝดอีกซีกหนึ่งของหัวใจพี่ฉันรักเธอฉันอยากได้เธออยากอยู่กับเธอเพราะฉะนั้น ความลับที่อยู่ในหัวใจเขาเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้สมหวังสมปรารถนา จะไม่ปล่อยคุณไปเพราะว่าผู้หญิงแบบคุณผู้ชายอย่างคุณเนี่ยมันหาไม่ได้แล้วเป็น limited นะคะราศีธนูนะคะราศีกุมนะคะแล้วก็มี ราศีเมษนะคะธาตุน้ำธาตุลมออกมานะคะคนที่ดิวกับคุณคุยกับคุณนะคะอังคารเสาร์พุธนะคะอาทิตย์ได้สีแดงอาทิตย์จันทร์ศุกร์นะคะนี่คือคนที่เป็น ความลับ มีความลับที่อยากบอกคุณบอกเช่นนี้เลยเพราะฉะนั้นนะเธอไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะหวั่นไหวเรากลัวนั่นแหละเรากลัวที่สุดห่วงเธอด้วยกลัวว่าเธอจะหวั่นไหวไปกับคนที่ดีกว่ารวยกว่าหล่อกว่าสวยกว่าหรือให้เธอมากได้มากกว่าเราเพราะฉะนั้นเราเป็นแบบนี้แหละเธอรับได้ไหมถ้าเธอรับได้ก็จับมือร่วมเรียงเคียงหมอนด้วยกันตลอดไปแบบทุกๆครั้งเวลาที่เขามองคุณดูสายตาที่เขามองคุณสิเขาไม่ได้จับผิดคุณนะแต่เขาเสน่หาคุณมากเหลือเกินเขาหลงไหลคุณมากเหลือเกินบางทีคุณอาจจะมอง เห็นหน้าเขาแล้วก็ถามเขาว่ามองอะไรเนี่ยทำไมมองจังเลยอ่ะจะกินเหรอใช่เขาอยากกินคุณค่ะเพราะว่าความน่ารักเสน่หาที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันไกลกันด้วยนะเวลาที่อยู่กับคุณเขาถึงไม่ชอบออกไปไหนไงคนคนนี้เป็นคนติดบ้านชอบอยู่บ้านอยากอยู่กับคุณอยากมุดกับคุณแล้วก็อยากจะแบบว่านัวเนียมีความโรแมนติกละมุนกับคุณ และเป็นคนที่ใจดีสายเปย์ด้วยเป็นคนที่มี ความสว่างวาบเป็นคนที่มีออร่ามากๆด้วยเวลาที่ใครได้อยู่กับเขาเนี่ยค่ะก็จะบอกเขาว่าอุ๊ย อยู่ห่างไกลกับแฟนอ่ะโอ้จีบใครกิ๊กใครก็ได้นะดูดิพี่หล่อขนาดนั้นเท่ขนาดนี้ไม่หรอกรักแฟนรักเขาก็ต้องซื่อสัตย์กับเขาอะ FC ของนางฟ้าน่ารักก็เลยรักเขาอะนะคะนี่คือพลังงานคือถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ความลับที่อยู่ในใจคือโอ๊ยฉันเนี่ยไม่เคยแบบว่าหวั่นไหวหรือว่าคล้อยตามกับสิ่งยั่วยุรอบตัวเลยนะฉันน่ะ โฟกัสไปที่เธอคนเดียวนะจ๊ะเบบีจ๋านะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะเดี๋ยวใช้ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่น้องแมวกันนะคะ เรามาดูซิ หากแม้ว่าบอกคุณได้ตอนนี้ เขาอยากบอกอะไรความลับที่อยู่ในหัวใจเขานะคะ ดูซิ ดูซิ โอ้ King of Cup ดูสิ แบบไพ่สองใบสองสำรับออกมาเหมือนกันเลย เขาอยากบอกคุณว่า น้องเนี่ยเป็นคนที่หนึ่งเดียวในหัวใจเลยนะ แบบ ทุกครั้งที่น้องเงียบ ทุกครั้งที่น้องไม่พูด ทุกครั้งที่น้องแบบทำตัวนิ่งๆ อ้วนจุ้มปุกแบบเนี้ย พี่อยากบอกว่าพี่แบบปวดใจหลายครั้งนะคะ เวลาที่คุณไม่พูด คุณเงียบ คุณแบบอาจจะไปทำงาน อาจจะแบบโฟกัสเรื่องงานเรื่อง passion ในชีวิตคุณ เขาอยากบอกว่าเขาอยากจะไปหาคุณเดี๋ยวนั้นเลย อยากจะไปเคลียร์ไปถาม เพราะว่าบางครั้งเนี่ยค่ะ ความเก่งของคุณมันทำให้เขากลัวไง คุณอาจจะเป็นคนที่เก่งฉลาดเฉียบมีองค์ความรู้อยู่ในสังคมได้อย่าง สมศักดิ์ศรีมีสง่านะคะ เขาอยากบอกว่า ความลับที่อยู่ในหัวใจของเขานะ เขาจะทำยังไงดีที่ให้คุณเลือกเขาแค่คนเดียว ไม่ต้องโฟกัสเรื่องอื่นนะคะ มีถ้วยอยู่ตรงนี้ มีปลาอยู่ตรงนี้ คล้ายๆว่ามีบางสิ่งทำให้คุณรู้สึกอาจจะลังเลว่าเขาอาจจะเป็นคนทางไกลหรืออายุมากกว่าคุณ เพราะว่า ไพ่ของ King of Cup มันเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วใช่ป่ะ แต่เขาอยากบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขนะ ไม่สำคัญหรอก สิ่งที่สำคัญคือให้เราเนี่ยยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ศรัทธาในความรักครั้งนี้อย่าหวั่นไหวอย่าเปลี่ยนไปนะคะ บางทีเขากลัวค่ะ ความลับที่อยู่ในหัวใจเขาตอนนี้เขากลัวว่าคุณเนี่ยจะแบบว่าไม่เลือกเขาจริงๆ คุณอาจจะแบบว่ามีแผน2แผน3ในชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่บางทีก็วิตกกังวลเครียดนิดนึง เพราะว่าหวาดระแวงไง เหมือนแบบการที่เขาไม่ได้แบบพูดอะไรเยอะขนาดนั้น บางทีคุณก็ไม่เคลียร์มันเลยทำให้คุณรู้แบบโอ๊ยจะเอายังไงก็ไม่รู้เลยจะพูดก็ไม่พูดอะไรเงี้ย ต้องให้คุณมาสืบมาแบบว่าวิเคราะห์เองบางทีคุณก็เบื่อไง เขาเลยรู้สึกว่าโอเคโอเค เราจะต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ แล้วก็ทำให้เธอเข้าใจเรามากกว่านี้นะคะ King of Cup เขาไม่อยากให้คุณกังวล แล้วก็คิดว่าเขาแบบดีไม่พอที่จะอยู่ในชีวิตคุณ เขาคิดว่าเขาดีพอ เขามั่นใจ เขามั่นหน้ามั่นโหนกนะคะ และเขารู้ว่าคุณเนี่ยมีคนเข้ามารายล้อมมากมาย เขารู้ว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยมันมากมาย จะเลือกใครก็ได้ เฮ้อ แล้วเขากลัวว่าคุณจะไม่เลือกเขานะคะ ไปต่อนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ความลับที่อยู่ในใจเขาเขาอยากบอกอะไรคุณ โอ้ดูสิเอาหัวลงชักโครกเลย เท่านี้ก็ตรม หนักหนา แล้วยังจะมา ใช้ความเย็นชาฆ่าฉัน บางครั้งความเย็นชาของคุณทำให้เขาหัวจะปวดอยากกระโดดลงชักโครกเลยทีเดียวเชียว Page of Cups เด็กถือถ้วย บางครั้งคุณก็ดื้อเงียบเอาแต่ใจ ขี้เหวี่ยงขี้วีนหรือบางทีการไม่พูดของคุณมันทำให้เขาแบบหัวจะปวด อุ๊ย อย่าทำแบบนี้นะ พี่ไม่มีกำลังใจไม่มี passion ในการทำงาน ความลับที่อยู่ในหัวใจเขาอยากบอกคุณตอนนี้นะคะ ถ้าบอกคุณได้ มีอะไรต้องพูด มีอะไรต้องบอกเขา <coughs> อย่าดื้อ อย่าเงียบ อย่าใช้แบบกดแรงดึงดูดให้เขาต้องพยายามรู้เองนะคะ บางทีการที่เขาคิดไปเอง เขาคิดไประเบิดระเบ้อคิดไปใหญ่ บางทีคุณแค่งอนแต่เขาคิดว่าคุณอยากเลิกอะไรแบบนั้นน่ะ เขาตรอมใจนะ เขาปวดหัว หัวจะปวดนะ อยากจะเอาแบบว่าหัวกระโดดลงชักโครกเลยแบบนี้นะคะ เขาไม่อยากให้คุณมองเขาในแง่ร้ายนะคะ นี่คือ ความลับที่อยู่ในหัวใจเขาแคร์หวงห่วง แล้วก็รู้สึกแบบไม่โอเคเลย เวลาที่เธอทำตัวเหินห่างหมางเมินเฉยชากับพี่ พี่แบบปวดใจนะคะเขาตรอมตรมตรมใจทุกครั้งที่คุณเชิดใส่นิ่งเงียบไม่คุยกับเขานะคะ เขาไม่ไหวอะเขาอยู่ไม่ไหว อยู่บ่ได้เด้อ อยู่บ่ได้เด้อคันอีหลาสิถิ่มอ้ายนะคะ ไปต่อนะคะ พลังงานพี่ไพ่ทาโร่สำหรับแมวเหมียวน่ารักนี้ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ ความลับที่อยู่ในหัวใจเขาเขาอยากบอกอะไรคุณคะ โอ้พลังงานของ Hierophant ผู้หญิงผู้ชายอบอุ่นสายบุญอ่อนโยน เหมียวตัวเนี้ยนะ อยากบอกว่าเขาเชื่อมั่นยึดมั่นศรัทธาในความรัก เขาเชื่อมั่นว่าถ้ารักเดียวใจเดียวกับคุณเขาจะได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมา เขาเชื่อมั่นว่าเราเป็นนกเขาคูนกคู่คู่รักกัน Hierophant ถ้าเกี่ยวกับความรักนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเนี่ยส่งคุณมาให้เขาส่งเขามาให้คุณส่งเรามารักกัน เขาเชื่อว่าไม่มีเรื่องบังเอิญบนโลกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่า โอ้โห จริงใจมากเลยนะ อยากแต่งงานอยากเป็นคู่สร้างคู่สมจับมือกันไปจนแก่จนเฒ่า มีอะไรที่แบบให้เธอได้ support offer เธอได้ก็อยากจะประเคนให้เธอถึงขั้นสุดเลยนะคะ อยากให้มีวันของเราได้อยู่ในโบสถ์หรือว่าอยู่ในสถานที่ที่เราได้แบบว่าสาบานรักร่วมกันมีคนนั้นคนนี้เป็นสักขีพยาน ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ไปเดี๋ยวพี่จะเก็บเงินนะ ยกขันหมากไปสู่ขอน้อง พี่จริงจังจริงใจกับน้องราศีพฤษภออกมานะคะ ดินพฤษภกันมังกร <coughs> ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข5ราศีพฤษภอยากบอกว่าความลับที่อยู่ในหัวใจเขาอะรักเธอทุกวันเสน่หาเธอทุกวันอยากได้เธอทุกวันมาเป็นว่าที่ภรรยาสามี อยากมีเธออยู่ในชีวิตเป็นกำลังใจเป็นหมออาหาร เป็นหมอยาบางครั้งก็เป็นหมอกายให้เขาแบบว่าชุ่มฉ่ำชื่นใจ เขาอยากบอกว่าเขาเสพติดคุณนะ นอกจากกาแฟชาที่เขาดื่มทุกวันน่ะก็มีคุณนี่แหละที่เขาจะต้องแบบเปิดรูปดู เปิดกล้องดูหรือว่าพูดคุยกับคุณทุกๆวัน อย่าหายไปเลยนะ อย่าเปลี่ยนใจอย่าหวั่นไหวกับใครเลยนะ เขาแบบทนไม่ได้ทำใจไม่ได้นะคะ ถ้าต้องเสียคุณไปนะคะ ถ้ามิเช่นนั้นน่ะเขาจะตรอมตรมหัวจะปวดกระโดดลงชักโครกแบบนี้นะคะ นี่คือพลังงานของพี่ไพ่วันนี้ <coughs> ถ้าบอกคุณได้วันนี้ตอนนี้นะคะ ความลับที่อยู่ในหัวใจเขา ฉันรักเธอจริงจังจริงจังมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนไป เพราะว่าเธอคือคนที่ใช่ เธอคือคนที่ฟ้าประทานมาให้และคุณเนี่ย ความเป็น The Empress ของคุณเนี่ย ดีกว่าคุณ เลิศกว่าคุณ ใครจะบอกว่าหาที่ไหนก็ได้ ไม่มีหรอก ไม่มีอยู่จริง คุณเนี่ยเข้าถึงเขา รับรู้แล้วก็รับฟังแล้วก็แบบเข้าใจเขามากที่สุด ความรักมันต้องเติบโตเรื่องงานเรื่องเงินเรื่อง passion mindset ก็ใช่ แต่ว่าเหนือกว่านั้นคือคนสองคนต้องเข้าใจกัน เขาอยากบอกว่าคุณคือคนที่เข้าใจเขาที่สุดเลย เขารักคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่อยู่ในหัวใจเป็นความลับที่เขาอยากบอกคุณ เขาอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งหรอก แต่ดูที่การกระทำเขาละกัน การกระทำสำคัญกว่าคำพูด ราศีพฤษภ คนรักของคุณที่ดีลกับคุณ วันที่ 5 เดือน 5 ได้ อยากบอกคุณเช่นนี้นะคะ แฮปปี้มีความสุขในการฟังนะคะ คุณผู้ฟังค่ะ บ๊ายบายค่ะ